อันนี้ขึ้นแถวที่3แล้วนะคะ
อ่าใช่
คือเอาเป็นว่าเห็นปลาตะเพียนทอดนี้ก็น่ากินแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธี ต้มไฟอ่อนๆใช่ไหมคะพี่
ต้องไฟทีแรกต้องไฟแดงก่อน
อ๋อค่ะ
แล้วพอเดือดแล้วก็หรี่ไฟอ่อนไปเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนไปนั่นแหละ
อ๋อ ต้องต้มไปเรื่อย
อืมต้มไป ใช้เวลา ผักก็ต้องนิ่มปลาก็ต้องยุ่ยอย่างเงี้ย
ๆใช่ใช่ใช่เพราะว่า มันจะแบบเขาเรียกอะไรอะมันฟินอะ
อืม
เพราะกินแล้วเนี่ยมันจะนุ่มนวลทั้งปลาทั้งผักมันจะเข้ากันดี
ต้องห่วงเลยคนกินเนี่ย หาเลยอ่ะ
<laughs>
นะ เสียดายไม่มีปลาสดให้ดู
เออจ้าเดี๋ยววันหลังมาใหม่จ้าเสร็จแล้วอันนี้พี่ลงอะไรจ๊ะ
กระเทียมจ้ะ
ลงกระเทียม
อืม
บอกเลยว่าคนหนองมนโดยเฉพาะร้านพี่ตาไม่หวงเครื่อง นะคะลงกระเทียมให้ทั่ว จากนั้นเราก็ต่อด้วยผักกาดดอง
กาดดอง
ค่ะอันนี้เป็นผักกาดดอง อันนี้ที่เมื่อกี้เราเห็นก็มีขิงแก่ รองก้นเลยแล้วพี่ก็จะใส่เป็นปลาเลยใช่ไหมพี่
อืม ปลาเลย
เป็นปลาแล้วก็จะเป็นผักกาดดองแล้วพี่เขาก็จะมีกระเทียม
เดี๋ยวใส่พริกไทยด้วย
มีพริกไทยด้วย
แต่พริกไทยจะใส่ในน้ำ
จ้ะ อันนี้เห็นว่า มันจะอร่อยจากผักกาดดอง อร่อยอันดับแรกคือปลาตะเพียนที่พี่เขา หามาสดๆแล้วก็ผักกาดดองต้ม